พี่น้องมื้อนี้สิพามาตัดกล้วยในสวนจ้ะปะมา กล้วยกำลังออกจะสุกก็มีพี่น้อง มีหลายเครืออยู่ นี่ โอ้สุกก็มีสุกคาเครือเลยพี่น้อง นี่ สุกเลยจ้ะ โอ้เด็กเขามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ สุกเลย นี่เดี๋ยวเบิ่งค่ะแต่เห็ดทุกคนทั้งปีกัน ทันเลยนะ อืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ ได้แล้วเครือหนึ่ง โอ้ยสุกเลยพี่น้องเอ้ยพูดนะ เอาลอกกระแตมากิน อืม นี่ สามสี่หน่วยกระลอกกระแตกิน คุณพี่น้องอีกเครือหนึ่ง มา แกจัดด้วยกันจ้ะ แต่ว่าเครือบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องบ่ค่อยงาม แต่ก็ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่หน่วยมันตึงอยู่ หน่วยเต่งอยู่ อ่ะลงมาเลย อืม ใส่ซิคือกันข้อที่สอง แต่ก็งามอยู่ เพราะว่ามันมันสมบูรณ์แบบว่ามัน เครือบ่หลายแต่มันหน่วยใหญ่นะนี่เครือหนึ่งนี่ สุกค่าเครือคือกันจ้ะมึงติล่ะกระรอกกระแตกินล่ะ เพราะบ่ได้มาเบิ่งมันเนาะ เนี่ยมันก็ซ้ำอยู่ในป่าสวนในสวนมันมีคล้ายๆป่าเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลย มันก็เลยมีพวกกระรอกกระแตหลายนะ นี่ลงแนวนี้เลย <laughs> ต่างตรงพุ่นน่ะสี่หน่วยเลยมันเอาไปกินเว้ยจะแม่นเนาะบางทีล่ะ ต้องเอาออกนี่ เอาแค่นี้ก็เอาไปแบ่งมันกินน้ำเนี่ย นี่ทำนี่ก็เอาตัว เอาปีกล้วยไปแกงใส่ไก่ก่อน เพราะว่ามันสุดแล้วนะนี่ เด้อ นี่ โอ้ ได้อันหนึ่ง โอ้เด็กกล้วยสี่เครือ เดี๋ยวปีอันหนึ่ง ไปเบิ่งทั้งพูนอีกปะเผื่อมันมีอีก ดูแลบ่ทั่วถึงพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ได้ ตัวนี้บ่ทันแก่ พี่น้องตัวนี้มันหักลงเองเด้บ่ได้มาเบิ่งมันเลยดูมันหักลงเองเลย ตัดออกซะ อืม นี่พี่น้องนี่ก็สุกคาเครือกัน สายพาย โอ้นี่นี่ก็ปีกล้วยเดี๋ยวเอาปีกล้วยอีกก่อน นี่ มันค่าบังเลย นี่ปีกล้วยสุดเลยนี่ โอ้ยมีทุกหม่องกันหรอกพี่น้องเอ้ยบ่โทษกินเนี่ยบางทีล่ะ นี่ จ้าอีกอันนึงนี่ โอ้หลายแห่ง คุณน่ะ โอ้ยบ่หน่อยได้นี่ เดี๋ยวเอาไปกองไว้เดี๋ยวไปเอารถมาใส่ หลายจนได้ใส่รถโอ้มันหลาย ขายพอได้ค่าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ค่าขนมหลาน อืม ไป นะ มาแล้วนักเรียนมาแล้ว